بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ชมรายการที่รักทั้งหลายครับ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พี่น้องที่ชมรายการเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง มีอีหม่านที่มั่นคงมีตักวามียะกีนมีลูกหลานที่ซอและห์ จะมีอีหม่านที่มั่นคงได้ต้องมีศาสนาครับ และศาสนาของอัลลอฮ์ก็คืออินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลาม ศาสนาของอัลลอฮ์คืออัลอิสลาม ลิยุซฮิเราะฮูอะลัดดีนิกุลลิฮิและศาสนาอิสลามเนี่ยจะเหนือจะชนะ ลัทธิประเพณีทั้งหมดที่อยู่บนโลกใบนี้ วะลาวกะริฮัลกาฟิรูนถึงแม้ว่า คนกาเฟร คนมุนาฟิกคนมุชริกจะชิงชังอิสลามแค่ไหนก็ตาม อิสลามก็จะเจริญ จะโดดเด่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องครับประชากร ในโลกนี้เนี่ย คนไม่ใช่มุสลิมเนี่ย เป็นจำนวนที่สองนะ ประชากรที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยมากกว่า พี่น้องคริสเตียนเนี่ยเยอะกว่าเป็นระดับหนึ่ง มีนักวิจัยเขาวิจัยบอกว่าประเทศประชากรที่กินเหล้ามากที่สุดนะประเทศไหน กินเหล้ามากที่สุดมึนเมามากที่สุดไม่ใช่ประเทศมุสลิม สบายใจไหมพี่น้อง สองประเทศที่มีคนลักขโมยมากที่สุด ไม่ใช่ประเทศมุสลิมครับ สบายใจไหมพี่น้อง ประเทศที่สามเมื่อเรื่องที่สาม การทำชู้เรื่องซินาเนี่ย ประชากรในโลกนี้ประเทศที่ทำชู้มากที่สุดทำซินามากที่สุดไม่ใช่ประเทศมุสลิมครับพี่น้อง และเรื่องที่สี่ ประเทศที่ประชากรฆ่าคนมากที่สุดพี่น้อง ไม่ใช่ประเทศมุสลิม เป็นประเทศที่ไม่ใช่นับถืออัลลอฮ์ เป็นประเทศที่นับถือสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์หมดเลย ด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์เป็นห่วง อยากจะให้ผู้คนเหล่านี้มาอยู่ในสภาพที่มีความสุขไม่ต้องไปกินเหล้า ไม่ค่อยไปลักขโมยใครไม่ต้องไปทำซินาไม่ต้องมีชู้แต่งงานนั้นถูกต้องดูแลภรรยาดูแลลูก พาคนเข้ามัสยิดเนี่ยพี่น้องครับ สี่รายการที่ผมนำเสนอหนึ่งกินเหล้า ใช้ของมึนเมาไม่ใช่ประเทศมุสลิม คนลักขโมยไม่ใช่ประเทศมุสลิม คนทำซีนาในโลกนี้ส่วนใหญ่ไม่ใช่ประเทศมุสลิม แล้วก็คนที่ฆ่าคน นะครับ ก็ไม่ใช่ประเทศมุสลิมเหมือนกันสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ฝีมือมุสลิมครับพี่น้อง แล้วคนที่เอาระเบิดไปโยนไว้ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย นายาซากิกับฮิโรชิมาน่ะมุสลิมเหรอไม่ใช่มุสลิม แล้วก็วันนี้มุสลิมถูกใส่ร้ายว่าเป็นประชากรเป็นคนหัวรุนแรงฆ่าคน ประวัติศาสตร์พูดชัดเลยครับพี่น้องไม่ใช่มุสลิมทำสักคนหนึ่งพี่น้อง ที่ฆ่าใครแต่ใครตายอยู่ในอินเดียก็ไม่ใช่ฝีมือมุสลิมพี่น้องฝีมือฮินดูหมดเลยอ่ะพี่น้องแต่ทำไมมุสลิมจึงถูกรังแกถูกใส่ร้ายถึงขนาดนี้ท่านให้อภัยกับคนเหล่านี้ เรามุ่งหน้าทำ7ข้อพี่น้องครับ พี่น้องมุสลิมที่อยู่บนโลกดุนยาใบนี้อยู่ในเมืองไทยเนี่ยทำ7ข้อสม่ำเสมอหนึ่งให้อ่านกุรอานทุกวัน ข้อที่สองนมาดอย่าขาด5เวลานี่อย่าขาดและไปนมาดที่มัสยิดด้วยพี่น้องครับผู้ชายนะ ข้อที่สามให้บริจาคสม่ำเสมอการบริจาคนั้นเข้าบัญชีท่าน ไม่ใช่บัญชีคนอื่นแล้วครับพี่น้อง ข้อที่สี่พี่น้องครับให้ซิกรุลลอฮ์สม่ำเสมอ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ให้ขอดุอาซิกรุลลอฮ์สม่ำเสมอซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ข้อที่6ครับพี่น้องครับ ให้อย่าทำให้พ่อแม่ต้องโกรธ อย่าทำให้พ่อแม่ร้องไห้ ใครที่ทำให้พ่อแม่ร้องไห้ลูกคนนั้นรอความหายนะ ฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะพี่น้องครับ อย่าให้น้ำตาของคนมัสลุมถูกรังแกเนี่ย ร้องไห้เขาขอดุอาเรียบร้อยนะพี่น้อง สอง อย่าให้เด็กกำพร้านะครับไม่มีใครช่วยเหลือปล่อยให้ร้องไห้อดพี่น้องครับระวังเพราะเด็กถ้าเด็กกำพร้ายกมือขอดุอาไม่ร่อยคนรวยๆพินาศหมดนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นอย่าให้คนถูกรังแกนั่นร้องไห้อย่าให้เด็กกำพร้าเนี่ยร้องไห้อย่าให้พ่อแม่เนี่ยร้องไห้เพราะลูกทรยศต่อพ่อแม่ต้องระวังให้ดีนะครับพี่น้องเอาเงินให้ภรรยาใช้อย่าด่าภรรยาอย่าตบหน้าภรรยาอย่าด่าลูกอย่าตบหน้าลูกแต่หน้าที่ก็คือให้สอนลูก อบรมลูกด้วยมารยาทที่งดงามพูดจาดีๆขอดุอาให้นะครับพี่น้องข้อที่7เนี่ยให้อภัยอัตตะซามุฮ์ ให้อภัยครับ ท่านการให้อภัยนั้นมีอยู่ศาสนาเดียวคืออิสลามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ไปสอนศาสนาที่เมืองตออิฟถูก3เรื่องพี่น้อง ถูกด่าถูกไล่ แล้วก็ถูกขว้างโดยหิน มลาอิกะฮ์ลงมาบอกว่าแก้แค้นไหมอ่ะ นบีถามว่าแก้แค้นยังไงอ่ะ จะให้ภูเขาเนี่ยเพราะว่ามาลาอิกะฮ์ที่ดูแลภูเขาเนี่ยบอกว่าอัลลอฮ์สั่งฉันให้จัดการเลย ทำให้ละเอียดเลยให้ตายหมดเลยพี่น้องให้ภูเขาสองลูกเนี่ยมาชนกัน พอนบีรับทราบนี่ว่าไม่ใช่ไม่เอานบีขอดุอาอัลลอฮุมมัฆฟิรลิกอมีฟะอินนะฮุมลายะละมูนอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้พวกเขาด้วยเถิดเพราะพวกเขาไม่รู้เห็นไหมพี่น้องนี่คือบุคคลตัวอย่างเป็นนบีมุฮัมมัดนบีที่เรากล่าวว่า อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดฉะนั้นไม่ใช่ศอลาวาตนบีอย่างเดียวศอลาวาตก็เป็นความดีแต่เอาสุนนะนบีมาใช้ในชีวิตประจำวัน سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
มุสตอฟาอยู่เป็นสุข
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air